สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว จับจิ้น หลังมาร์ค got seven โรเซ่ blackpink พิมพ์แคปชั่นแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งคนในวงที่แฟนคลับหวีดกันไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆ ซึ่งหนึ่งในกระแสที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆ ก็ต้องยกให้ประเด็นความสวยและความน่ารักของโรเซ่ blackpink โดยเมื่อวันที่ หก มกราคม ประเทศเกาหลีได้ปกคลุมไปด้วยหิมะ และต่างมีคนดังมากมายออกมาถ่ายรูปคู่กับหิมะ หนึ่งในนั้นคือสาวโรเซ่ ที่เธอเองได้ถ่ายรูปคู่กับหิมะเช่นกัน พร้อมแคปชั่นว่า Baby it's cold outside ที่รักข้างนอกมันหนาว และล่าสุด มาร์ค got seven ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองออกไปถ่ายคู่กับหิมะเช่นกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า Not cold at all ไม่หนาวเลย งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างจับจิ้น พร้อมทั้งติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก มาร์คเซ่ แชร์โมเมนต์ต่างๆของทั้งคู่อีกด้วยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกด subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ